สวัสดีค่ะ แล้วก็จะเป็น รีวิวเครื่องเยีย เอาไปเก็บของเด้ ค่ะ มาต้องนะคะ
ไปนำไป
ว้าว เริ่มมีที่
เดินเดินตรงไปลูก เดินขึ้นไปดีๆ อยู่ตรงบันไดไม่เล่นครับ เดินตรงไปเลยครับ
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เดินดีๆสิครับนะคุณ เดินไปเลย เดินดีๆ <laughs> ไม่ต้องย่องหรอก นะครับ โอ้ยถึงแล้ว
ใครเอาพริกไปวางอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ใครเอาพริกขึ้นมาเล่นน่ะ
เอ็นนะครู
ไหนมีอะไรบ้างครับ
นี่
โอ้ยตู้เก็บไดโนเสาร์ ตู้เก็บของเล่นใช่ไหมอันนี้
เก็บของเดี๋ยวแล้วก็ปิด มาไอ้ไอ้เป็นตู้เสือดำ
เป็นตู้เสือดำ โอ้มีเสือดำอยู่หนึ่งตัว ตู้ใหญ่มาก
ไอ้ไอ้ไปเครื่องเย็บปลา
ต้องมีปลาด้วย เป็นที่ตกปลา ป๊าป๊าทำห้องให้นักคุณเรียนที่บ้านนะครับ เป็นเด็ก homeschool ไปก่อนนะ เพราะว่าอายุยังไม่ถึงที่จะเข้าโรงเรียนได้ใช่ไหมครับ
ดูนะ
จุดจุดจุดมีอะไร
นี่มีที่ตกแมว
มีที่ตกแมว อันนี้ลุงต้นให้มานะครับ มีหนังสืออะไรบ้างครับนะคุณ ให้เพื่อนๆดูหน่อย
มีหนังสือแมวแล้วก็มีหนังสือในเสา
หนังสือไดโนเสาร์ นี้เป็นชั้นเก็บ
อะไร
หนังสือนะครับ แล้วก็มีชั้นเก็บของเล่น อ่า มีสัตว์เต็มไปหมดเลย เวลาคุณครูมาเนี่ย ก็จะได้สอน ให้นะคุณรู้จักชื่อสัตว์ต่างๆได้ใช่ไหม
นะคุณแล้ววันเนี้ยไหนนะคุณบอกซิว่า teacher นั่งตรงไหนนะคุณนั่งตรงไหน
คุณนั่งตรงนู้นที่ก็นั่งตรงนู้นร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงกันเหรอครับ
ร้องเพลงกันแต่ว่าไม่สนุก
พวกนี้ก็จะเป็นพวกของเล่นเสริมพัฒนาการเสริมความรู้นะครับ
มาเจอ เจอมีที่ข้างตกปลา
จะมี ชุด โอ้ที่ตกปลาลากเสียงยาวมาก อันนี้ก็เป็นของเล่นหลายๆชุดที่เราทำรีวิวไปในช่อง
ป๊าป๊า
Nakhun Story แล้วเนาะ
ป๊า
น้องๆที่สนใจก็ไปลองดู คลิปเก่าๆของเรานะครับ
นี่
ว่ามีอะไรบ้างนะ
นี่ไอ้เป็นตู้เสือดำ
โอ้โห ตู้เสือดำ ไม่รีวิวหนังสือเลยไหนนะคุณลองรีวิวหนังสือให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
ดูนะ
อ่ะ
นี่ไอ้เป็นตรงแมว
ที่ตกแมวเป็นที่เล่นกับแมวนะครับ
เจ็บเลย
นี่นะคุณมารีวิวตรงนี้ว่าวันนี้คุณครู teacher สอนอะไรบ้าง
สอน A B C ร้องเพลงอ่ะไอ้เป็นหนังสือว่าทุทีนะครับ
เขา one to ten ให้ป๊าป๊าฟังหน่อย
ได้ One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
เละ
Wait, towel,
เธอ
three, four, six, six, seven,
ซิกไปไหนอะ
six, nine,
seven
seven, nine,
eight
eight, nine, seven.
อ่ะไหนนับเป็นภาษาจีนได้ไหมครับ อี
เธอชื่ออุลิคิปะจสือ
นะคุณครับ นับ one to ten ให้หน่อยครับ
วาทูเท
<laughs> จะเข้าบ้านหนีป๊าป๊าอีกแล้วเหรอ นี่นะคุณก็มีเต็นท์ส่วนตัวด้วยนะครับ ในห้องเรียนนี้ เข้าไปทำอะไรครับนะคุณ
เข้าไปกับป้า
ป๊าป๊าเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่า ป๊าป๊าตัวใหญ่เกินไป
แม่เข้าไปใช่ไหม
ไม่ได้ แม่ตัวใหญ่เกินไป ครับ ห้องเรียนนี้ป๊าป๊าก็ไม่ได้ทำให้มันดูแบบว่าจริงจังมากนะเออก็ยังมีของเล่น
ตู้
มีบรรยากาศที่สบายๆนะครับ นะคุณจะได้เรียนได้อย่างมีความสุขนะ เพราะว่าอยากให้ทั้งการเรียนและการเล่นเนี่ย มันทำไปพร้อมๆกันนะครับ
เป็น ตู้จระเข้
โอ้มีจระเข้อีก
ครอบครัวได้ครอบครัวได้ครอบครัวได้
ปาเป้าไหมปาเป้าเอาลูก
เออ เรามีที่ปาเป้าด้วยนี่ แล้วลูกดอกปาเป้าเราหายไปไหนครับ
อืมอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหนนะคุณเป็นคนเก็บไว้ตรงไหนครับ
แล้วคุณไปเก็บไว้ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้
อ่ะ ไหนเอามาดูสิ ยังอยู่ไหมนะ อยู่ไหมนะ
ดู
อ๋อ อยู่ ไหนเอามาลองให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าเล่นยังไงนะที่ปาเป้า
แบบนี้แล้วก็ติดแบบข้างหน้าข้างหน้า
ไม่โดน โอ้ โดนแล้ว
ตรงสีด้วย
ไหนสีเหลือง สีเหลืองต้องปาไปตรงไหน
โดนก็แบบนี้
อ่ะปาเลย ไม่ติดครับ เอาใหม่ครับ ไม่ติดครับ สูงเกินไปครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆ อ๋อ ติดแล้ว ไม่ตรงสีนะ ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ครับ โอ้ ติดแล้ว สีเหลือง โอ้ เก่งมาก
แล้วก็ ก็ไปสีแดงตรงนี้
อืม ปาให้ติดสีแดงเลย ไม่ถูก อันนี้เป็นสีเหลืองครับ เกือบแล้วครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ห้องเรียนนี้ป๊าป๊าก็ทำให้มันดูสบายๆนะครับ ไม่ใช่เหมือนห้องเรียนที่เคร่งเครียดนะ เพราะว่าอยากให้นักคุณมีความสุขกับการเรียนนะครับ เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยนะนี่ จะมีเต็นท์ อ่า มีไดโนเสาร์ มีแบบิก มีหนังสือ หลายๆอย่างนะครับ มีหนังสือทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ ของเล่นเสริมพัฒนาการนะ นี่ครับ มีสัตว์ต่างๆจากสวนสัตว์นะ เยอะเลย มีไดโนเสาร์ด้วย อันนี้เป็นชุดฟาร์มนะครับ
แม่ยืนอยู่ข้างบนปะแม่ยืนอยู่ข้างบน
อ่า เป็นชุดฟาร์ม มีหมูนะครับ มีวัว แล้วคุณจะได้มาทำฟาร์มของเขาเองได้นะ
แม่ยืนอยู่ข้างบน
นี่นะครับ วันนี้ก็ป๊าป๊าขอจบการรีวิว ห้องเรียนของณคุณไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ ณคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราคนได้กับกับกูกับบ๊ายบาย นักคุณจะไปเล่นต่อ
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Nakhun Story ด้วยนะ กดตรงนี้เลย